สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยตะกร้าคุณยายนะคะ ก็จะมีมีดนะคะ มีสมัยโบราณมากนะคะ น่าจะอายุสัก100 ปีได้นะคะ เป็นมีดที่อยู่ตะกร้าคำหมากบ้านเรานะคะ ตะกร้าคำหมากบ้านคุณยาย คุณยายจะเคี้ยวหมากนะคะ เราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เอาไว้ใช้ได้นะคะ เราจะเดินไปหาอาหารเย็น อะไรดีนะวันนี้ สำรวจก่อนค่ะ ว้าว ชะอมนะคะ ถ้ามีชะอมค่ะ มี2ต้นเท่านั้นแหละค่ะ ที่บ้านเราไม่เยอะค่ะ ต้นนี้ มีชะอม ถ้าไม่ทอดไข่ใส่ชะอม ก็คงจะแกงหน่อไม้ค่ะ เราไปเดินหลังบ้านค่ะ เพราะจะมีกอไผ่ กอไผ่นะคะ มีหน่อไม้ให้เราทานหรือเปล่านะวันนี้ ไปเลยค่ะ ผ่านต้นมะนาว ที่แสนจะดกของเรา นี่โตขึ้นมากแล้วค่ะ ว้าว ฝนตกเมื่อคืนค่ะ อากาศกำลังดีนะคะ สระลูกนี้นะคะ ว้าว หน่อไม้ค่ะ เราต้องได้แกงหน่อไม้แล้ววันนี้ กอนู้น กอนู้น โอเคค่ะ เราจะหักหน่อไม้กัน เอาหน่อใหญ่ก่อน ได้ละ โอ้โห ตะกร้าเรา หักมันครึ่งนึง ใส่ตะกร้าไปก่อนนะคะ นี่ก็กินได้นะคะ กินได้ค่ะ กินแบบบ้านๆของเรานี่แหละ มันเป็นพิษเป็นภัย นี่ค่ะ นี่ก็ได้ค่ะ แถวนี้ก็จะมีสัตว์นะคะ ที่ชอบกินหน่อไม้กับเราก็พวกกิ้งกือนี่ไงให้เห็นไหมคะกิ้งกือ นี่ แบ่งปันกันกินนะคะกิ้งกือ สัตว์ร่วมโลกค่ะ ตัวนี้ ปึ๊บ ไป นี่ก็ได้นะคะ เดินต่อค่ะ ได้แล้วนะคะ เดินต่อไปก้อนนี้ค่ะ แกงหน่อไม้สดๆค่ะ อันนี้ก็ น่าจะโตอยู่ค่ะ หน่อใหญ่เลยหน่อนี้โอ้โห หักเลยค่ะ อึ๊บ ใหญ่เลยค่ะ ยาว ล้นตะกร้าค่ะหักขึ้น นี่ค่ะ เราจะกินตรงนี้อ่อนๆมันนี่ค่ะนี่ตรงนี้ นี่ค่ะโอ้ ก่อนนะคะ เราก็เลือกหน่อใหญ่สักหน่อหน่อเล็กก็ เสียเวลาค่ะถ้ามีหน่อใหญ่ก็กินหน่อใหญ่ เก็บไปด้วยกันนะคะ เราก็จะเดินอ้อมมาหลังบ้านนิดนึงนะคะโอ้โห เรามาเอาสิ่งที่มันเผ็ดๆนะคะ นั่นก็คือพริกนะคะกำลังสวยเลยค่ะ พริกค่ะเกิดเองค่ะตอนนี้เด็ดค่ะ ไม่อยากเลยค่ะ ต้องไปซื้อค่ะพริก เรามีเกิดเองค่ะหลังบ้าน เลยค่ะ ต้นเดียวค่ะดกมาก ค่ะ ใส่ไม่เยอะค่ะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ลูกดิบ ถ้าใส่ลูกดิบนะคะ เขาเรียกว่าลูกโดดค่ะ กินทั้งลูกค่ะ เอาลูกอ่อนๆไป เราจะกินลูกโดดค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ค่ะ ไม่ต้องหักนะคะ ไม่ต้องตำค่ะ ใส่เข้าไปเลย เหลือตะไคร้นะคะ เราจะเอาอยู่แถวๆหน้าบ้านเรานี่แหละ ตะไคร้ มีหลายกอนะคะ กอหน้าบ้าน ลงเข้าไปเลยค่ะ มือเรานี่แหละค่ะ ดูสิ ตัวนี้ค่ะ ก็จะบางๆหน่อยนะ นี่ค่ะคอตะไคร้ บางคนนี่ไม่มีที่บ้าน ซื้ออย่างเดียว ไม่รู้ว่าคอตะไคร้เป็นยังไง นี่ค่ะคอตะไคร้หักเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ อะไรเอ่ย ใบเท่าคก อะไรนะ อะไรเอ่ย ตัวเท่าคกใบปกดิน ตะไคร้นี่แหละค่ะ 2 หัวก็พอค่ะ แค่นี้นะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตะไคร้ ถ้าเราได้มาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ หักรากของมันนะคะ แล้วเอาไปปลูกได้อีกนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ปลูกเลยค่ะ นี่ตัดเลยค่ะ หักออกเลยค่ะ เราเอาแต่หัวมันนะคะ อึ๊บ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราไปฝังดินได้เลยนะคะ ปลูกเลยค่ะ ดินอยู่ว่างๆที่ไหน เสียบลงไปเลยค่ะ ตรงไหนดีนะ แต่บ้านเราเยอะแล้ว ยังไม่ปลูกค่ะ เพราะว่ามัน ถ้าปลูกไว้กินไม่ทันมันก็จะขึ้นโคนนะคะ เราจะไม่ปลูกนะคะ เราก็แค่บอกนะคะ ข้างๆกอตะไคร้นะคะ ก็จะมี ใบย่านางค่ะ แกงหน่อไม้ต้องมีใบย่านางนะคะ ถ้าไม่มีใบย่านาง กินไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่แกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นตาม ขึ้นเองนะคะนี่ เราก็เด็ดนะ เด็ดใช้แต่ใบนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ มันเป็นเครือนะคะ ใบย่านางนะคะ วิตามินเยอะค่ะ คุณค่าทางอาหารเยอะมาก เด็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นเครือ นะคะ บางบ้านท่านก็จะไปซื้อเอาเลยนะคะ เขา ทำไว้ให้แล้วเป็นน้ำใบยะนาง แต่เราเนี่ยทำเองค่ะ นี่ค่ะมันเป็นเครือนะคะรูดเอาเลยค่ะปื๊ด นี่ค่ะ โน่นค่ะ ทำข้นๆเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำใบใหญ่ๆใบเล็กๆเอาให้พอนะคะ นี่ค่ะใบย่านาง เราต้องดูชัดๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเอาใบอย่างอื่นไปทำนี่ มันจะเป็นยังไงนะคะ ดูลักษณะของใบของมันนะคะ มันจะมีเอกลักษณ์ค่ะ ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ กำหนึ่ง เอาอีกค่ะ มันจะเป็นเครือเลยนะคะ เก็บเลย เรียบร้อยค่ะ แค่นี้น่าจะพอ
A few minutes later.
สำรวจดูแล้วนะคะ น่าจะครบแล้วนะคะ น่าจะเก่งได้แล้วนะ ครบ ย่านางหน่อไม้ ชุงโค พริก ตะไคร้ ผักชะอม แค่นี้ก็ทานได้แล้วค่ะ โอเค เราไปเตรียมกันแกงหน่อไม้ เรามาจะปอกหน่อไม้กันนะคะ นี่หน่อไม้ นี่ที่เราเก็บมานะคะ เราก็จะมาปอกค่ะ มือก็จะเปื้อนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราจะเอานะคะ ตรงนี้เราไม่เอานะคะ มันแข็งค่ะ นี่ค่ะ นี่คุณยายนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้ นี่ค่ะ ตัดตรงข้อออกค่ะ นี่คุณยาย นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะ ตรงนี้ค่ะ ตัดเอาเลยค่ะ อ่อนๆค่ะ ไม้ที่จะเอง แล้วไป นั่งโกะชิวๆนะ นะคะไปไม่ต้อง ไปเราก็จะล้างใบย่านางนะคะ ล้างก่อน เราจะมาทำน้ำย่านางกันนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ นี่ล้างหลายน้ำแล้วนะคะ บางบ้านก็จะมีเครื่องปั่นนะคะ แต่เราไม่มีนะคะ มือเนี่ยแหละค่ะ น้ำสะอาดนะคะ ใส่เข้าไป พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขยำเลยค่ะ บ้านเราเรียกยองยานางค่ะ ไปน้ำนิดนึงนะคะ บางบ้านก็ปั่นกินสด นี่นะคะ บ้านเราเรียกว่ายิ่งคนยิ่งนัวค่ะ ด้วยนะ ด้วยค่ะ การออกกำลังกายในบ้านชิวๆค่ะใต้ต้นมะม่วง อะไรนะก็จะ มีแต่ใหญ่นะคะ เสียงไปทำของน้องของน้อง เสียงไปชีวิตบ้าน น่าจะได้ที่แล้วค่ะ โอเค ได้แล้ว เราก็เตรียมหม้อค่ะ นี่ค่ะ หม้อพร้อมตะแกรงนะคะ ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี่ค่ะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปั่น กากมันออกนะคะ กากมันเราไม่ไปไหนค่ะ เอาไปไว้โคนต้นไม้นะคะ เป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ
Wow!
เรียบร้อยนะคะสำหรับน้ำยา เรียบร้อย ร้อยนะคะ ไป จะล้างหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ตะไคร้นะคะ ล้างทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกงกันนะคะ นี่หน่อไม้นะคะ ที่เราล้างเลยค่ะ ต้องโขลกค่ะ นี่ค่ะ ครกเลยค่ะ แต่ไม่ตำละเอียดนะคะ ตำพอมันแตกค่ะ นี่ค่ะ ตำเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ตักใส่หม้อเลยค่ะ ไปเลย นี่ค่ะ หม้อที่เราเตรียมไว้กับน้ำยะนาง นี่ค่ะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกค่ะ ลูกโดดค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ต้องหักเลยค่ะ โดด นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป แกงหน่อไม้นะคะ หน้าตาดีมากค่ะ ดูค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ ดูค่ะ ก็จะมีลูกโดดด้วยนะคะ ลูกโดดค่ะ ลูกโดดค่ะ นี่ค่ะ น่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะคะ ขอโทษ ขอโทษ ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็รับประทานได้ค่ะ นี่คืออาหารอีสานบ้านเรานะคะ บ้านๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันนะคะ สุกแล้ว แกงหน่อไม้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากค่ะ นี่ค่ะหน้าตา ลูกโดดด้วยนะคะ วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ รับประทานอาหารเช้าได้เลยค่ะ